Message เนี่ยมันมาทาง message เดียวกันกับ message แจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกเลยน่าเชื่อว่ามันมาจาก KBank จริงๆเราจะเชื่อมเสาสัญญาณถูกไหมฮะ
อืม
มันวิ่งผ่าตรงกลางเลยแล้วก็แทรกเข้ามา control สัญญาณโทรศัพท์ของเราเลยแล้วก็ส่ง message เนี่ยเข้ามาในโทรศัพท์ของเราเลย วันหนึ่งยิงได้20,000เบอร์แล้วก็มันมาปะปนอยู่กับ ข้อความที่เตือนว่าเงินเข้าเงินออกนะครับคนถึงเชื่อ
ไอ้เครื่องเนี้ยนะ มันเข้าไปแทรกซึมกับของจริงเขาไง มันของจริงเขายิงมาว่าเรามีเงินเข้าเงินออกเท่านี้
อืม
มันยิงแทรกเข้ามาเลย
ใช่
มันแทรกเข้ามาในจริงเลยแล้วไอ้เราก็เชื่อว่าของจริง
ในข้อความ
มันจะให้เราดาวน์โหลดแอปเนี้ยโหลดอันเนี้ยมันทำเหมือนไหม
อ่า
พอมันเหมือนทุกคนก็คิดว่าเงินคุณเนี่ยถูกเจาะเขาก็บอกเราเขาก็เอาไอ้เครื่องเนี้ยยิงข้อความเข้ามาในข้อความจริงของธนาคารมันแทรกซึมเข้ามาเราก็เชื่อว่าเป็นของจริง
จริง ธนาคารประกาศมาแล้วเนาะว่าจะไม่มีการแจ้งเตือนหรือทำธุรกรรมโดยผ่านส่งลิงก์ผ่านข้อความนะครับประกาศทุกธนาคารและอะไรที่เกี่ยวกับธนาคารแล้วเป็นข้อความเป็นลิงก์เป็นอะไรให้กดเนี่ยอันนั้นนะเป็นมิจฉาชีพนะครับธนาคารประกาศทุกธนาคารแล้ว